ช่วงนี้มาดูเรื่องของการศึกษากันบ้างนะครับการศึกษาคือรากฐานของชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะมีโอกาสได้เข้าถึงระบบการศึกษา เคยได้ยินข่าว
ค่ะ
ว่ามีเด็กบางคนเนี่ยไม่มีเงินเรียน
อืม
เนื่องจากพ่อแม่ยากจน หรือบางคนพ่อแม่เสียชีวิตตัวคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนคนอื่นเขา
อืม
โอกาสในชีวิตก็ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
ค่ะ
นะครับ ปัญหานี้จะหมดไปครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมมีข่าวดีจะบอกครับ เป็นเรื่องที่ใครหลายคนไม่ทราบ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ครับ เขามีโรงเรียน
อืม
ที่จะช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ เด็กที่ไม่มีโอกาสที่ได้เรียนถูกทอดทิ้งกำพร้าหรือมีปัญหาครับ โดยโรงเรียนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จะมีที่ไหนบ้าง
ค่ะ
และรายละเอียดอย่างไรครับ พูดคุยกันครับกับท่านพัชรนันท์ อิ่มทั่ว หัวหน้าฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านคะขณะนี้เนี่ยในมูลนิธิมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้งหมดกี่โรงเรียนคะทั่วประเทศเลย
เอ่อเดิมนะคะมูลนิธิมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์อยู่ห้าสิบแปดแห่งค่ะแต่เนื่องจากในปีนี้ค่ะมูลนิธิมูลนิธิครบรอบหกสิบปีค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพิ่มเพิ่มอีกเก้าแห่ง
ครับ
อืม
จึงมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์อยู่หกสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ครับ มี หกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็
เอ๊ะอืม
ถ้าพูดถึงคนที่จะมีคุณสมบัติเข้าเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนี่ยต้องมีคุณสมบัติมีหลักเกณฑ์ยังไงในการคัดเลือกครับ
เอ่อเดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ค่ะมีอยู่ประมาณมีอยู่สองประเภทค่ะประเภทที่หนึ่งก็เป็นโรงเรียนแบบไปกลับเหมือนโรงเรียนทั่วๆไปอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือโรงเรียนที่สังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษค่ะ
ครับ
จะมีอยู่สี่สิบเจ็ดแห่งค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนแบบประจำอะค่ะ
ครับ อืม
อ๋อ
โดยที่ เอ่อรับเด็กด้อยโอกาสสิบประเภทตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดอะค่ะ
ครับ
ซึ่งจะประกอบไปด้วยหนึ่ง เอ่อเด็กยากจนมากเป็นพิเศษคือเด็กที่ครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปีประเภทที่สองเป็นเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ ครับ
ประเภทที่สามเด็กที่ถูกทอดทิ้งประเภทที่สี่เด็กที่ถูกทำร้ายอย่างทารุณประเภทที่ห้าเด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์หรือโรคติดต่อร้ายแรงที่สังคมรังเกียจประเภทที่หกเด็กที่อยู่ในชนกลุ่มน้อยประเภทที่เจ็ดเด็กเร่ร่อนประเภทที่แปดเด็กถูกบังคับให้ขายแรงงานหรือแรงงานเด็กประเภทที่เก้าเด็กที่อยู่ในธุรกิจบริการทางเพศหรือโสเภณีเด็กและประเภทที่สิบเด็กในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพูดถึงเรื่องของการคัดเลือกเนี่ย คือการที่จะไปยื่นเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันมันยากไหมครับ เพราะว่าอย่างบอกว่าเออรายได้เนี่ยมันต้องไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปีแล้วพิจารณากันยังไงฮะ บางทีเด็กก็ไม่ได้ไม่ได้มีความสมมติเขาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้มีเอกสารหลักฐานอะไรที่จะไปอ้างอิงตรงนี้ทางมูลนิธิได้มีการช่วยเหลือยังไงบ้างไหมครับ
เอ่อโดยปกติแล้วอะค่ะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ค่ะ จะรับเด็กแบบไม่มีรอบไม่มีรุ่นก็คือเมื่อเด็กประสบปัญหาทางสังคม
ครับ
สามารถไปติดต่อเข้าเรียนได้ที่โรงเรียนเลยค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อก็คือติดต่อได้ด้วยตนเองเลยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เอ่อด้วยตนเองหรือผู้ปกครองพาไปหรือหน่วยงานต่างๆอะค่ะ ที่เกี่ยวข้องสามารถนำเด็กไปได้ค่ะ
ครับ อืมไม่มีรุ่นไม่มีรอบคือสามารถเข้ากลางเทอมได้ไม่ต้องมารอให้เปิดเทอมใหม่ก็คือไปปุ๊บได้เรียนปั๊บเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับ
อืม
โดยที่เด็กไปโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ชุดนักเรียนมีให้อาหารสามมื้อ
ครับ อืม
เอ่อที่พักอย่างเงี้ยค่ะมีให้หมดเลยค่ะ
โอ้ ครบวงจรนะครับสำหรับโรงเรียนนี้สำหรับเด็กด้อยโอกาสพอบอกไม่มีรุ่นไม่มีรอบการเรียนล่ะครับไอ้การเรียนการสอนเนี่ยจะจะเทียบเท่าหรือว่า
ค่ะ
เหมือนกับโรงเรียนทั่วไปไหมฮะ มีหย่อนอะไรไหม
เออปกติทั่วไปค่ะ
อ่า
อาจจะแบบมีการปรับพื้นฐานเด็กก่อนเพื่อเพื่อจะดูว่าเอ่อเด็กอะค่ะ เทียบชั้นอยู่ในระดับระดับชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมเอ๊ะทราบว่าทางมูลนิธิเองเนี่ยนะคะมีทุนเกี่ยวกับการศึกษาสำหรับการศึกษาต่อด้วยใช่ไหมคะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
เอ่อสำหรับทุนการศึกษานะคะ ตอนนี้มูลนิธิมี เอ่อกลุ่มเป้าหมายอะค่ะ ที่จะมอบทุนอยู่สองประเภทก็คือเด็กประเภทที่หนึ่งคือเด็กกำพร้าที่ครอบครัวประสบสาธารณภัยค่ะ
ครับ
แล้วก็บิดามารดาเสียชีวิตจากโควิดค่ะ และประเภทที่สองก็คือนักเรียนที่จบจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แล้วค่ะจะไปศึกษาต่อค่ะ
อืม ครับ
ก็จะมีให้ทุนในระดับปวส ปวช แล้วก็ปริญญาตรีค่ะสำหรับเด็กที่จบจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ แต่เด็กที่กำพร้าเนี่ยค่ะ ก็จะให้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลค่ะ ไปจนถึงปริญญาตรีค่ะ
อืมอย่างนี้ช่วยเอ่อเจาะลงไปในรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะว่าเอ่อในอย่างระดับอนุบาลมีการช่วยเหลือยังไงหรือว่าระดับเอ่อปวชปวสมีการการให้ทุนการศึกษายังไงอะคะ
อืม
เอ่อในแต่ละระดับอะค่ะมูลนิธิจะให้ทุนการศึกษาค่ะ
ค่ะ
โดยจะ เอ่อโอนเป็นเงินให้อะค่ะ
ครับ
ภาคเรียนละ
อืม
ค่ะ
อืม
ระดับอนุบาลจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าพัน บาทค่ะ
ครับ
มัธยมศึกษาและปวช เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเทอมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ระดับปวส หนึ่งหมื่น บาท ระดับปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ครับ เอ่อพูดถึงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนี่ยมีระดับการเรียนการสอนระดับไหนบ้างครับอนุบาลปหนึ่งมัธยมมีถึงขั้นไหนบ้างฮะ
เอ่อจะเป็นระดับชั้นปหนึ่งค่ะ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
อืม
ก็คือเด็กปหนึ่งเนี่ยสามารถจะช่วยเหลือตัวเองบ้างได้แล้วอะค่ะที่จะไปอยู่โรงเรียนประจำคือนอกจากจะมีรุ่นพี่ที่จะช่วยดูแลแล้วค่ะ
ครับ
ก็ยังจะมีคุณครูค่ะ ที่จะช่วยดูแลเด็กตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อ
ครูที่อื่นอาจจะดูแลแค่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งเลิกเรียน
ครับ
แต่คุณครูของเราเนี่ยดูแลเด็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้ปหนึ่งถึงปหกเรียนฟรีถ้าเข้าเงื่อนไข
อืม
นะครับสำหรับอ่า
จนถึงมหก
ผู้ด้อยโอกาสนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีในสังคมมากเลยครับแล้ว แบบนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่เราได้ยินข่าวเนี่ยเด็กไม่ได้เรียนหนังสือมีฐานะเป็นอยู่ลำบากยากจนเนี่ย ถ้าจะติดต่อขอรับความช่วยเหลือหรือสอบถามรายละเอียดเนี่ยจะได้ที่ช่องทางไหนครับ
เอ่อสามารถโทรมาสอบถามที่มูลนิธิได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์สองค่ะ สองแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์สองค่ะ หรือสามารถติดต่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศได้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่ามีจังหวัดไหนบ้างฮะ
อืม
เอ่อ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ ภาคใต้ก็จะมีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะกระบี่
ครับ
ชุมพร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลาสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม
ชุม
ค่ะ
พรค่ะ
ครับอ๋อก็มี
อืม หลายที่นะ
หลายที่
อา
นะครับ
ค่ะ
หกสิบเจ็ด โรงเรียนทั่วประเทศนะครับสำหรับ
ใช่
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านพัชรนันท์ อิ่มทั่วครับ หัวหน้าฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สังคมยังไม่รู้ แล้วเราพยายามจะบอกให้สังคมเนี่ยได้ตื่นได้รู้
อืม ค่ะ
ว่าเด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยเขามีโอกาสได้รับการศึกษา การเรียนฟรี
อืม
กินอยู่ฟรี
ฟรี มีทุนด้วยนะ มีทุนให้ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็
อืม
เอ่อ โรงเรียนก็คือมีทั้งไปกลับ
ครับ
แล้วก็แบบประจำนะ
อ่า
ก็ถือว่า เป็นเป็น
ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กด้อยโอกาส
อืม ใช
รายได้ไม่ถึง
่
สองหมื่น บาทต่อปีสำหรับพ่อแม่นะครับ
ใช่ๆค่ะ
หรือว่าเด็กเร่ร่อน ทอดทิ้งกำพร้า
ค่ะ
อ่า แล้วก็ชนกลุ่มน้อย
ค่ะ
นะครับปัญหายาเสพติด
ย้ำหมายเลขหน่อยไหมคุณ
นาย
อืม หมายเลขที่ถ้าเกิดว่าใครสนใจได้ยินแล้วนะคะฟังเราสองคนอยู่นะคะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สองค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง นะคะ ก็เป็นฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์นะคะ
ครับ
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยจะสอบถามแทนใครที่เราเห็นว่า
อ่า ใช่
เอ๊ะ
ข้างบ้าน
อยู่ในอ้อ
เออ
เห็นแล้วแบบอยากช่วยเหลือนะคะก็โทรไปถามได้
อยากช่วยเหลือ
แล้วก็เราก็เอาข้อมูลนี้ไปบอกได้นะคะ
อืม